คนอย่างนี้คือคน
รายการคนค้นคนในคืนวันนี้ก็มาร่วมลุ้นร่วมให้กำลังใจกับสามสหายเจ้าของรางวัลคนเล็กหัวใจใหญ่กันต่อนะครับ มาดูกันนะครับว่าในวันที่พวกเขาออกมาตามล่าหาความฝันในโลกที่ไม่ได้ถูกตระเตรียมไว้เผื่อพวกเขา พวกเขาต้องต่อสู้กับอะไรบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ แต่ว่าเป็นช่วงที่ทั้งจอยเยลและสดต้องติวเข้มในหลายๆวิชาเพื่อที่จะเตรียมความพร้อม ในการที่จะเข้าไปเรียนร่วมกับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นนักศึกษาภาคปกตินะครับที่เอนทรานซ์เข้ามาในอีกสองเดือนข้างหน้าเมื่อมหาวิทยาลัยจะเปิด ทั้งสามคนมาเช่าหอพักเล็กๆ อยู่ที่หน้ามช.ใกล้ๆกันครับ โดยที่สดก็อยู่กับเยลทางฟากนี้นะครับ ส่วนจอยก็อยู่ในหอพักเล็กๆ ทางฟากนี้ใกล้ๆกันครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่จะมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้นะครับ นี่เยล
ครับ
เตรียมตัวจะไปเรียนแล้ว
ครับจะไปเรียน มีเรียนตอนเก้าโมง แต่ต้อง มาเตรียมตัวไว้ก่อน เพราะช้าครับ
พอช้า โอ้นี่เรียนเก้าโมงนี่ต้องเตรียมตัวตั้งแต่ หกโมงกว่าเลยนะ
ครับผม กว่าจะไปถึงที่เรียน ก็ ประมาณเก้าเก้าโมง
อ๋อ
กว่าจะขึ้นรถกว่าจะเดินเข้าไป ต้องเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าก่อน
เราต้องใช้เวลามาก
ครับ
กว่าคนปกติงั้นกลัวจะไปไม่ทัน
ครับผม
แต่วันนี้สดไม่มีเรียนสดยังนอน
ครับ
สดยังนอนอยู่นะครับวันนี้ สดก็มีเรียนตอนเย็นเหรอ
ครับ
เออครับ
ครับ
นี่สดสดไม่มีเรียนแต่ว่าลุกขึ้นมาช่วยเพื่อนก่อน อ่า
ข้ามถนน
อ๋อข้ามถนน
กลัว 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 กลัวข้ามไม่ได้
อ๋อกลัวเพื่อนข้ามไม่ได้ แล้วจอยไม่ไปเหรอวันนี้
เดี๋ยวจอยก็ กระอาบน้ำเสร็จแล้ว
อ๋อเดี๋ยวจอยก็ออกมา ถืออะไรมาด้วย อ๋อผ้า อ้าวก็ต้องเอาไปตากสิฮะ <laughs> นี่ทำไมจอยต้องเอาเสื้อผ้ามาตากที่นี่อะลูก
ข้างในมันไม่แห้งค่ะ
อ๋อในห้องจอยตากไว้แล้วไม่แห้ง เพราะว่าห้องมันแคบเหรอ
มันมันไม่มีช่องช่องลม
อ๋อไม่มีช่องลม ก็เลยต้องมาตากที่นี่ อ๋อ
เปิดเองได้
เออ อ๋อนี่ตากกับเรานี่เหรอ อืม อืม
ดูไหมแขวนผ้า แขวนไม่หายไปไหน
เนี่ยลูกอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าในถุง
เอาไม่ถึง
เอาไม่ถึงเหรอเอาอันไหนมั่งเอาอันไหนมั่ง
เอาเอาทั้งหมด เนี่ยค่ะ
เออ อ๋อเพราะฉะนั้นก็ต้องมาตากที่เอ่อมันสูงพอดีกับเรา อืมครับ ทำไมสดถึงมีไอเดียว่าพวกเราสามคนน่าจะอยู่ด้วยกันนะ
ก็คิดอะ เราทำนะ เรา เราทำได้ได้ ก็อยาก อยากให้ให้สองคนนี้ ลองออกมาดู ลองลองทำเหมือนผมดู ลองขึ้นรถเอง
ครับ
ลองไปซื้อกับข้าวเองดู
ครับ
ลอง ลองลองซัก ลองลองปิดประตูบ้านเองดู
อืม
ถ้าถ้าเขา ไม่หลอก ก็ มันก็จะจะไม่รู้ว่าเอ้ย
ทำได้ไหม
ความ
ความสามารถเขามีแค่ไหน
ความสามารถเขาไม่แค่ไหน
ครับ
เขาเขาจะต้องปรับตัวยังไง
ครับ เราไปเอาเพื่อนออกมาจากโลกที่มีคนอื่นดูแลมาดูแลรับผิดชอบตัวเองเรามั่นใจได้ยังไงว่าเราจะดูแลเพื่อนได้
ตอนที่ไปพา ไปพาเขาเขาสองคนออก
ครับ
ออกมา ก็จะถูก ผมก็จะถูกทุกคนว่า เอาไปเลย จะดูแลไหว ไหม
อ่า
จะรับผิดชอบไหวไหม
อ่า
ผมก็ตอบ ทุกคน บอกว่าอาจจะดูแล เขาสองคนอยู่ ไม่ไหวแต่ แต่ถ้าเขาสองคนไม่ดูแลตัวเองตัวเองตัวเอง แล้วใครแล้วใครจะเป็นคนดูแลเขา ได้ ตลอดชีวิต
ถูกต้องโอ้โห
จริงครับ
เราไม่ได้เอาเขามาดูแลแต่เราเอาเขาออกมาเพื่อที่จะให้เขาดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเองนะ
เออ
ผมบอกเขา เขาอยู่คำคำนี้ อันนี้ อันนี้อาจจะเป็น อาจจะเป็นคำที่ ที่ที่แรงเกินไป
ครับ
ก็ก็บอกนี่เหรอความคิดของคนที่จะเรียนนิติ
โอ้พูดกับเพื่อนอย่างนี้เลย
ไม่กล้า
โอ้
ไม่กล้าไม่ ไม่ก็ไม่ก็ ท่านนี่ จะจะมันอยู่เลยตัวเอง แล้วจะจะไปสู้อะไรกับเขาได้ตรงนี้
เหรอสดพูดกับเพื่อนแบบนี้เลย โอ้โหนี่จิตวิทยาสุดยอดนะเนี่ย
อาจจะ
มันก็
เออมันท้าทายใช่ไหม
อาจจะ
มันก็จริ
อาจจะเป็นคำที่แรง
เออ
งในชว่า เพราะชีวิตเราต้องอยู่กับตัวเอง ไปตาม กาลเวลา ไม่มีใครอยู่กับตัวเราไปตลอดชีวิต
โอ้โหเพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับตัวเองที่เป็นแบบไหนใช่ไหม
ครับ
ใช่
เราเลือก
มันจุดใต้ตำตอพอดีไหมคำพูดของ
ครับ
สดที่แบบไปกระตุกเราแบบนั้น
อาจจะเป็น แรงบันดาลใจขึ้นมาเช่นอย่าง
เออ
ครับ
แล้วเราใช้วิธีการยังไงที่ทำให้เพื่อนสองคน มีความมั่นใจที่จะอยู่ข้างนอกได้เหมือนกับเรา
ก็ต้อง ขอน้องจอน จะเป็นเรื่อง เรื่องการการเป็นอยู่
อืม
ต้อง แบ่ง เวลายังไง
อ๋อเริ่มตั้งแต่จัดระบบเวลาเลย เพราะว่าการที่สภาพร่างกายของเราต่างจากคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เราต้องบริหารเวลา
ค่ะ
ต่างจากคนอื่น
เราต้องทำเหมือนกับว่าทำเยอะกว่าเขา
คือตรงนี้ก็คือเราเริ่ม ที่จะเอ่อทำให้เขาเรียนรู้ ตั้งแต่เรื่องนี้ไปเลย
เริ่มตั้งแต่เรื่องนี้ก่อน
เช่นอะไรบ้างครับยกตัวอย่างได้ไหม
การที่ไปซื้อกับข้าว กับข้าวเนี่ย ถ้า ถ้าเราไป เจ็ดเจ็ด เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่ง คนมันก็จะเต็มอยู่แล้ว จอมันตัวเล็กเขาก็จะมองไม่เห็น
<laughs> เออเออใช่
เราก็ต้องไป ไปเจ็ด ก่อนก่อนเจ็ดโมงครึ่ง
อืม
เพราะเพราะจะไม่ค่อยค่อยมี
ครับ
คน ถ้าไปซื้อตอนกลางวันก็ไปตอนสิบเอ็ดโมง หรือหรือ หลังหลังบ่าย
ถ้าไปตอนเที่ยงที่คนมุงกันเยอะๆนี่หมดสิทธิ์
หมดสิแล้ว ไม่ได้กินหรอก
<laughs> กว่าจะได้กิน <laughs> เออ
ว่าสังคมมันเนาะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้ แบ่งว่า คนนี้คนนี้พิการคนนี้ต้องได้
เออ
คนนี้ไม่พิการคนนี้ต้อง
ครับ
ได้
ตาม
ทุก
เออ
คิว
ทุกคนเท่าเทียมกัน
คือเราไม่มีสิทธิพิเศษ เราไม่สามารถที่จะเอาความพิการไปเรียกร้องอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่น
เราไม่ ซื้อ
ครับ
เออ
ส่วนของเยอะ
เยของเยลล่ะเออ
ของเยอะนี่ จะเป็นเรื่องการเป็นอยู่ จะ
อย่างเยลนี่เมื่อก่อนเขาซักผ้าเองไหมตอนอยู่ที่ศรีสังวาล
ไม่อะ
แล้วมาอยู่นี่ต้องซักเองไหม
ใส่
แล้ว เราเอ่อ
ช่วง
สอนเพื่อนยังไง
สามสี่วันแรกผมก็จะทำให้ทุกอย่างก่อน
ทำให้หมดเลย
ทำให้ดูก่อน
ทำให้ดู
ถ้าเยอะ ทำได้ไม่เหมือนผม เยอะสาสามารถที่ จะปรับวิธี วิธีให้เป็นของเยอะ ได้
แต่ต้องซักผ้าเอง
แต่ต้องจะไป
ให้เป็น
ให้เป็น ไม่สะอาดไม่เป็นไรผมผมมาลืม ผมซักใหม่ ให้นะ
อ๋อถ้าซักไม่สะอาดเดี๋ยวเรามาดูซักใหม่ให้
ครับ
จนกว่าเยลจะซักสะอาด
ก็ แต่ก็เดี๋ยวก็ไปไปอยาก ซักจนสะอาด
เออพยายามเยลก็พยายาม
ครับ
เหนื่อยไหมเยอะ
ครับ
ปกติที่เราเคยซักซักผ้ามาก่อนไหมเยอะ
อ๋อ ก็ไม่ เคย
แล้วอย่างซักผ้านี่มันเป็นงานยากสำหรับ เยลไหม
จะว่ามัน ยากก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
นะ
แต่มันต้องใช้เวลา นานพอสมควร
มันยากตรงไหนยากตรงมือเราเก่งเหรอ
ครับ ยากเมื่อเราบังคับไม่ได้ เราบังคับจะให้ มันชัด แล้วก็ พยายามบังคับ ก็เกิดอาการเกลือ
อืม
ครับ
ลำบากไหม
ค่อนข้างจะลำบากครับ
นี่คืออะไรบีบผ้า
ต้องใช้ขา ช่วย
อืม
เพราะมืออีกข้างจับไม่ได้
เหนื่อยน่าดู
ร้อน ใช้พลังงานมาก
ปล่อยปล่อยมาปล่อยมา ตัดตัดมา ตัดเสื้อตัด ตัด เยียวยืนไม่ได้เยียวใส่ใส่เนี่ยแบบนี้ ผมก็ ไม่ยอมเขา นั่งดู
อ๋อ
จะจะดู ผมไม่ได้เตะเขา ผมจะดูจะดูแค่ว่า ป๊อกจะมีวิธีอะไร ที่จะประยุกต์มาใช้กับตัวเอง พยายาม นั่งดูเดี๋ยวแล้วคอยบอกอีกเดี๋ยว
และสุดท้ายเยลทำเองได้ไหม
ทำทำได้
เออ
ตอนนี้ก็ทำได้หมดแล้ว ไม่ต้องไป บอกแล้ว